ตอนนี้ผมอยู่กับ Dodge COE ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ นานๆเราจะได้เห็น Dodge และเป็น Dodge ขับ สี่ ด้วยนะครับ เป็น American classic truck ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เคยทำรุ่นนี้ไปกี่คันแล้วครับ
สำหรับ Dodge ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะคะ ทางอู่เนี่ยเคยทำไปคันนี้เป็นคันที่สองค่ะ
จะถามว่าหายากไหมจริงๆ รถ American classic car ทุกรุ่นก็จะเป็นรถหายากทั้งนั้น แต่อยากจะถามว่าอย่าง
ใช่
Dodge ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง คันนี้นะครับ ถือว่าหายากไหมในกลุ่มรถคลาสสิกด้วยกัน
ด้วยการที่เป็นยี่ห้อ Dodge เนี่ยทางยุโรปเนี่ยค่ะก็จะนิยมสะสมกันด้วยค่ะเพราะฉะนั้นตัวซากเนี่ยก็จะเป็นตัวที่หายากอยู่แล้วในบ้านเรานะคะเป็นเป็นตัวที่หายากอันดับต้นๆเลยของ พวกรถอเมริกันค่ะคันนี้นะคะก็จะมีความพิเศษหน่อยก็คือเป็น รถที่สามารถขับเป็น โฟร์ wheel ได้นะคะเป็นคันแรกของที่อู่ ที่ได้ทำนะคะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง ยู แซด วี วี ที ไอ ตัวนี้ก็จะแตกต่างจากตัวที่เราเคยทำไปเนี่ยก็คือ ตัวนี้จะยืดห้องโดยสารนะคะเป็นแคปแล้วก็มีความพิเศษเข้าไปอีกก็คือตัวแคปเนี่ยเราทำประตูเพิ่มขึ้นมาให้เปิดใช้งานได้เพื่อที่จะเก็บของได้สะดวกขึ้นค่ะก็คือประตูเล็กๆเนี่ยเราออกแบบมาให้เปิดใช้งานได้หนึ่งข้างนะคะก็คือเป็นรถกระบะแคปเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่าเราสร้างประตูใหม่ขึ้นมา
ถ้าดูฝั่งนี้นะฮะก็จะเหมือนว่าเป็นรถอ่าเป็นรถสี่ประตู เป็นรถกระบะสี่ประตู แต่จริงๆฝั่งนู้นจะไม่มีประตู
ใช่ค่ะ
จะไม่มีประตูด้านหลัง ยืดแคปแต่ทำประตูแค่ข้างเดียว เดี๋ยวไปดูข้างนู้นหน่อยว่าข้างนู้นมีประตูเดียว ตัวแคปจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ดูข้างนี้จะเห็นว่ามีประตูทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พอมองด้านนี้ก็จะเป็นทรงแคปเลยนะครับเพราะไม่มีประตูด้านหลัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมประตูเลือกที่จะทำแบบเปิดแบบตู้กับข้าวครับ
อยากอยากลองรูปลักษณ์แบบใหม่ๆอะค่ะก็เลยลองดูค่ะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยการใช้งานเนี่ยจะสะดวกสบายมากขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ
สีก็อย่างที่เห็นเป็นสีเทาตัดสีแดง
ก็เป็นสีที่ลูกค้าเจาะจงมานะคะต้องการให้เหมือนกับรถฮาร์เลย์ ที่รุ่นที่ลูกค้ามีนะคะ
อ๋อครับ
ก็จะเป็นลักษณะสีเดียวกันเลยค่ะ
เลขหนึ่ง Harley-Davidson ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์หรือว่ารูปแบบเดียวกันกับที่ เขาติดอยู่บน Harley-Davidson เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นงานอะไรครับเป็นงาน paint สีธรรมดาเป็นงานสติกเกอร์หรือเป็นงาน
เป็นงาน
airbrush ครับ
เป็นงาน airbrush ค่ะทั้งคันเลยค่ะก็คือตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมี paint เป็นรูปที่ลูกค้าต้องการด้วยค่ะงานคันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นสแตนเลสหรือโครเมียมเนี่ยเราจะพ่น สีดำ super black นะคะทับไปทั้งหมดนะคะเพื่อเพิ่ม รูปลักษณ์ของรถให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ
โลโก้ด้านหน้านะครับเป็นโลโก้ original ของ Dodge เลยหรือเปล่าครับ
ตัวโลโก้นะคะ ก็จะเป็นแบบดั้งเดิมนะคะของรถของรุ่นปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เลยค่ะเพียงแต่ว่างานที่เรา custom ขึ้นมาเนี่ยก็คือจะยกระดับหัว ของโลโก้นะคะให้สูงขึ้นด้วยตะแกรงนะคะนอกนั้นก็จะเน้นความเดิมทั้งหมด
ชิ้นนี้คือสร้างขึ้นมาสร้างเพิ่มขึ้นมานะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดั้งเดิมก็คือโลโก้ตรงนี้จะแนบกับชิ้นนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับแล้วเพจตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดั้งเดิมของเขาเลยค่ะ
กระจังหน้าทรงแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะตัวกระจังหน้าก็จะเป็นของเดิมทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ไฟหน้าจะเป็นไฟของรถรุ่นใหม่เป็นไฟแบบใหม่
ใช่ค่ะไฟด้านหน้าเนี่ยเนื่องจากเราต้องการใช้งานได้จริงและต้องใช้งานได้ดีด้วยนะคะก็จะดัดแปลงเอาเป็นไฟแบบรุ่นใหม่นะคะเข้าไปค่ะ กระจกมองข้างเนี่ยด้วยรถที่มันมีความสูงและใหญ่มากนะคะ เราต้องเลือกใช้กระจกมองข้างที่ใหญ่ไปด้วยค่ะก็เลยจะเลือกเป็นกระจกคอนวอยรุ่นนี้นะคะเพื่อที่จะให้การขับเนี่ยใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะคะด้วยความที่เป็น โฟร์ wheel นะคะเราก็จะใช้ยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะกว่าเดิมนะคะโดยสเปคของคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ ใช้กระทะขอบ สิบหก ค่ะฝาตบฝาตบล้อนะคะที่เป็นงาน custom ของทางอู่นะคะที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะปิด ฝาครอบล้อให้ได้ทั้งหมดนะคะโดยการ ตกแต่งด้วยโลโก้ที่ทางอู่เนี่ยทำเป็นงาน handmade ทั้งหมดด้วยค่ะ
ตัวรถจะสูงมากระดับพื้นรถของคนที่เข้าไปนั่งในรถจะสูงมาก
ด้วยความที่เป็น Dodge นะคะหัวเขาจะมีลักษณะที่สูงอยู่แล้วด้วยนะคะพอเสริมเข้าไปกับตัวล้อที่เป็นลักษณะที่เป็นยางใหญ่มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้รถดูสูงกว่า COE รุ่นอื่นๆที่เคยถ่ายมานะคะ อ๋ออันนี้จะเป็นตัวล็อกนะคะที่ไว้สำหรับเปิดเพื่อที่จะยกหัวขึ้นคันนี้ก็จะเป็นเหมือนคันที่อู่เคยทำมาค่ะก็คือจะยกหัวขึ้นได้จะได้สะดวกต่อการ service ด้วย
ไฟท้าย Dodge ทรงแบบนี้เหรอครับ
ตัวนี้จะเป็นงาน custom ของทางอู่อีกเหมือนกันค่ะ ออกแบบมาให้กับคันนี้โดยเฉพาะเลย ด้วยความที่โจทย์ของคันนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยต้องการที่จะสไลด์รถบิ๊กไบค์หรือรถฮาร์เลย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการวัดขนาดนะคะความยาวของรถบิ๊กไบค์หรือฮาร์เลย์ที่ต้องการจะขนด้วย เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยก็จะมีกระบะที่มีความยาวกว่าปกติค่ะ
ยาวกว่าปกติประมาณเท่าไหร่ครับบอกได้ไหมครับ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะทำความยาวของกระบะเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบนะคะ คันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบห้าค่ะ อันนี้นะคะก็คือเราออกแบบ เพื่อที่จะให้รถเนี่ยดูเท่แล้วก็ดูเหมาะกับการ เขาเรียกว่าไง โฟร์ wheel อะค่ะ ก็เลยสร้างขึ้นมาให้เก็บของได้ค่ะ
เป็นอารมณ์กล่องเก็บของของรถออฟโรดสไตล์ออฟโรดนะครับที่มักจะมีกล่องเก็บของติดท้ายรถกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นการย้ำหมุดนะคะทำให้ออกแบบให้เหมือนกับ งานวินเทจ
body ที่ถูกยืด cab ออกไปนะครับดูมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับภายในน่าจะกว้างขวางมากด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจากเปิดประตูเลยนะครับคุณกนกเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับประตูสองบานที่เปิดแบบตู้กับข้าวพอเปิดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
นะเปิดออกมาแล้วก็จะกว้างมาก
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะเอ่อเราจะทำตัวประตูเนี่ยให้เปิดลักษณะเป็นตู้กับข้าว เนื่องจากว่าต้องการให้มีพื้นที่กว้างนะคะ เวลายกของหรือสัมภาระเนี่ยขึ้นลงเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
แต่ไม่ได้ทำเบาะด้านหลังนะครับ
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเอ่อเราจะเน้นในการขนของหรือว่าใช้งานในการขนสัมภาระเนี่ยเป็นส่วนมากนะคะ เนื่องด้วยจากการที่ว่าถ้าลูกค้าต้องการที่จะไปออกทริปนะคะ ด้วยความเป็นออฟโรดเนี่ยก็จะต้องขนของเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็จะถอดตัวเบาะหลังออกเพื่อที่จะมีพื้นที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะสำหรับงานตกแต่งภายในนะคะ เอ่อเราก็จะเน้นสีแดงดำเป็นหลักนะคะ ด้วยการที่ใช้เบาะนะคะหนัง สีแดงนะคะ หุ้มตัดสีดำแล้วก็เดินด้ายด้วยเส้นด้ายสีแดงนะคะ ส่วนตัวเกจหน้าปัดนะคะ เราก็จะเป็นงาน custom นะคะซะส่วนใหญ่ อย่างที่เห็นเป็น ช่องแอร์เนี่ยเราตีคอนโซลใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ได้เป็นแอร์ฝังนะคะ ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์เหมือนกับทุกรุ่นของ COE ที่ทางอู่ ใช้นะคะ ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่ง ยู แซด แต่ว่าความพิเศษก็คือตัวเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ โฟร์ wheel สามารถขับเคลื่อนสี่ล้อได้ ช่วงล่างจะเป็นระบบถุงลมค่ะ สามารถปรับระดับได้ เนื่องจากตัว body ของ Dodge นะคะ เป็น body ที่มีลักษณะสูงและก็ใหญ่กว่า COE รุ่นอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยก็จะเยอะมากกว่าปกติ แล้วด้วยความที่เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะคะ ต้องการความแข็งแรงของระบบช่วงล่างด้วยนะคะ ก็จะเลือกไซส์ถุงลมที่ใหญ่กว่าปกติที่ใส่ให้กับรถ COE รุ่นอื่นค่ะ